สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับผม เอ้า เขาเลิกวิ่งแล้ววะนี่ คันนี้มารถเปล่า สายเลิกงานแล้วมั้งนี่ สงสัยเลิกงานแล้วครับ โอ้รถน้ำมันเขา ยังรออ่ะ โอ้ มาถึงบ่อเขาก็เลิกงานหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูรถหล่อกันไม่ได้ดูเขาวิ่งดินก็ไม่เป็นไรครับ พามาดูว่าบ่อเขาขุดถึงไหนแล้ว โอ้ สุดจัดสุดจัด สีเขียว เขียวใบตอง คันนี้ ลูกค้าอยู่ที่ไหนผมไม่ทราบเหมือนกันนะนี่ โอ้ถังน้ำมันไหม โอ้ ถังน้ำมันญี่ปุ่น ทีมงาน อย่าลืมดี ทีมงานเสี่ยอัน อู้เจาะลึกแล้วตัวนี้ อู้ เจาะชั้นที่2แล้วครับ อ้าวดินยังอยู่กับบุ้งกีอยู่เลย แสดงว่าจะมีคนใส่อีกหรือเปล่านี่ ทอเอสทอเอส ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่เนาะนี่ จันเจ้าเอ โอ้ รอครับรอ บ่อนี้เคยมาถ่ายรอบหนึ่งแล้วบ่อนี้ สงสัยกลับบ้านกันหมดแล้วครับ เหลือ6 ล้ออยู่จอดอยู่ฝั่งนู้นคันหนึ่ง ดูรถน้ำมัน ทวงเวลาอะไรนั่น เสียเบนซ์นี่ ขับมาอย่างช้าๆไม่รู้เป็นไร คุยโทรศัพท์บ่ โอ้ ท้องฟ้าเป็นไรสีแบบนี้เนาะนี่ ดูรถน้ำมันมาแล้ว มาแบบย่องๆมาเลยไม่รู้เป็นไร โอ้ แมคโคร เอาดินออกจากปุ้งกีแล้ว อ้าวฟันหายหนึ่งซี่แล้ว เราเดินไปจอดทางนู้นหรือเปล่า จะขึ้นมาข้างบนบ่ เสียเบน เบนก็ได้บออยู่เหรอ ก็ได้บออยู่เหรอ บอ SK 140อย่าลืมดีเจริญทรัพย์ อีสานใต้ดำแต่งครับ โอ้มาไม่ทันเขาวิ่งงานกันเลย มาตอนเขาเลิกแล้ว ไม่เป็นไรครับชมบรรยากาศ ตอนเลิกงานก็ได้ สงสัยเขาจะเดินขึ้นไป ตรง ที่จอด เติมน้ำมันหรือเปล่าเติมน้ำมันเก็บไว้ จะบอนตรา
ครับ
จะบอนตรา
จะอะไรปั๊มปตท
อ๋อบาท คันนี้อยู่บ้านโคกกลาง โคกกลางอยู่ใกล้บ้านกะเกาะ ตรงนั้นน่าจะขึ้นตำบลอุโลกนะ มรดกพ่อแม่ โอ้ TFR นี่ไม่ธรรมดาแล้วนี่ แรงจัด สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในหน่อย โอ้เลือกกาลื่นเหรอ <laughs> นี่ครับเครื่องเสียงครับ โอ้ สุดยอดเลย นี่ โอ้เป็นขึ้นอีก <laughs> เดี๋ยวให้ดูภายในหน่อยครับ นี่ครับ ล็อกได้ไหมเนี่ย โอ้ล็อกได้จ้ะ โอ้ขึ้นได้ไง ให้ดูภายในครับเครื่องเสียง เต็มสูตรเลย อู้ อันนี้ไหมลายเนี่ย สวยมากเลย คันนี้ติดเครื่องเสียงมาจาก อะไรนะ อนุชาคาออดิโอ สวยครับสวยนี่ อันนี้เป็น ใช้ได้หรือเปล่านี่ เป็นจอครับ โอ้ยคนขับ สบายเลยถ้าแกแต่งให้ ดอกเท่าไหร่นี่ อีสานใต้ดำแต่งบายเสี่ยอัน โอ้ สวยครับสวยครับ สุดจัด บรรยากาศ ยามเย็นครับ โอ้แสงจากพระอาทิตย์สวยมากครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แวะมาเยี่ยมเยียนทีมงานเสี่ยอั๋น มาถึงก็เลิกงานพอดีเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับดูรับชมชาวดินรถบ้านๆนะครับ ก็ พามาดูหกล้อบ้าง พามาดูรถบ้านบ้างแล้วแต่นะครับช่วงนี้ยังไม่มีรถเข้านะครับรถบ้าน ยังไม่เจอเลยครับก็เลย พามาดูทีมงานแมคโครเพลินๆก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ